给你，小人啦，我的手我爱你，我也爱你，我小心小姐，小小星星歌的美丽，小星歌请错给你。โอ้ยลองบ่เป็นดอกเพลงอะไรก็ไม่รู้ วันหยุดวันสบายสบาย มันนี่มาร้องสดให้พี่น้องฟัง เลิกงานยามแรง หมู่เฮาฟ้าวมาตั้งวง บ่มีดอกเหล่าลีเหล่าโคงต้องทอนให้ถึงด้วยเหล้าขาว จอบเดียวรอบวงถ้าโดดแน่จึงคงคืนมองเก่า สร้างสรรค์หาแนวมาเว้านัวหัวมนกันตามประสา สำหรับมื้อนี้เฮามีนิทานสิเล่าเรื่องเขียดน้อยกับควายเฒ่า หากินอยู่กลางท้องนา ควายเหยียบเขียดน้อยเสยแต่เมื่อยยิ้มเล่มกินยาแค่ใจสิขาดแล้วนะเลยห้องดาบักควายออกไป บักควายเอ้ยยามใดสิยก ยามใดสิยก ยามใดสิยกจากเถือเฮาละเบื่อคือให้ท่าดนคักลาย จบแล้วนิทานไปลาเป็นคนยกจอกต่อไป อย่าให้เฮาท่าดนลายย่านใจหายคือเขียดน้อยอยู่หนอย่านใจหายคือเขียดน้อยอยู่หนอ เว้านัวมวนก็ส่วนกันเมื่อพักผ่อน พักกายที่ใจล้าอ่อนเมื่ออื่นจะได้มีแห้งสู่ วิถีบ้านของคนขายแห้งกินอยู่ถ้าผู้สาวมารับรู้บ่ฮู้สิรับได้ บ่